เสริม
สวัสดีครับผมอดิศักดิ์ศึกษากิจ พี่หมูป่านะครับผมผู้จัดการทีม คนสิงห์ วันนี้ทีมคนสิงห์ได้ นำสมาชิกของทีมมาอุ่นเครื่องที่ สนามเทโลหนองจอกนะครับซอยมิตรไมตรี 6/6 เพื่อที่เราจะได้ไป on tour กันในวันที่ 22 และ 23 ตุลาคม
ทางสวิตนำ 1-0ในการทำประตูของเบอร์ 7 นะครับ
พ. ศ. 2564 ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยวันที่ 22 นั้นเรา มีแมตช์กระชับมิตรกับทีม
โยนไปหน้าประตู
กีฬาจังหวัดพิษณุโลกนำทีมโดย ท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดพิษณุโลก
บอลไว้ ไหลข้างสนาม
ท่านเสน่ห์คุ้มเกต
ไม่ไหวลูกออก
ส่วน ณสนาม ตำรวจภูธร ภาค 6 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับผมส่วนวันที่ 23 นั้น เราจะเดินทาง on tour ไปที่โรงเรียนเนินมะปราง อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
เปลี่ยนข้างเลยสวยงาม
เพื่อที่จะไปอุ่นเครื่องกับทีมคณะอาจารย์ของโรงเรียน
ลำเลียงลูกขึ้นไป
เนินมะปราง
เวโฟลำเลียงขึ้นไปปาไปหน้าประตู
และคณะอาจารย์ ภายในจังหวัดพิษณุโลก
สกัดได้โดย อ้างเซเว่น
ขอ ให้ พี่น้องและ แฟนๆ ของแบ็กกี้คลองสี่ ช่วย เป็นแรง ใจและแรงเชียร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ โอเคนะ